เฮ้ย คน น้ำ สั่นแรงมาก พี่พี่เจอแสงไหมทุกคนนะมันสว่างขึ้นเรื่อยๆพี่ดูดิ มันสว่างชัดมาก และนี่คือทางที่ผมเข้าไปเลยทุกคนนะ แล้วก็ทางนี้ผมก็สามารถเข้าไปได้แต่ต้องมีลูกแก้วกับกำอ่ากำไลเมืองบาดาลทุกคนถึงจะเข้ามาได้ น้ำนี้จะช่วยปกป้องเจ้า จากเรื่องเลวร้าย สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดเล็กวันนี้ผมเข้าป่าเพียงคนเดียวทุกคนนะแล้วก็ จุดที่ผมอยู่ตอนนี้คือ เป็นที่พักเก่าของพวกนายพรานทุกคนนะซึ่ง เพิ่งจะ ก่อไฟกองนี้ได้ไม่นานพี่ น่าเป็นพวกนายพรานที่ล่าสัตว์ในป่าหรือไม่ก็ หาของป่ากันทุกคนนะ ผม จะเดินทางไปที่อ่า ที่เราเคยเจอ พญานาคหรือ คนในเมืองบาดาลหรือพวกนาคา ผมจะเข้าไป กราบไหว้แล้วก็เข้าไปขอ เข้าไปถาม เรื่องเกี่ยวกับน้องต้นไม้ทุกคนนะ ว่าทำไมน้องต้นไม้ถึงหนีออกมา ซึ่งผมยังไม่รู้คำตอบที่แน่ชัดทุกคนนะแล้วก็ผมได้ห้อย ของดีติดตัวไว้ทุกคนนะป้องกันตัวป้องกันภัยอันตราย ผมยังไม่รู้อย่างแน่ชัดว่าต้นไม้หนีออกมาจากเมืองบาดาลทำไม เหตุผลที่ออกมาเป็นเพราะอะไรผมจะไปถามราชาเมืองบาดาล ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงทุกคนนะเราจะได้หายข้องใจเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ทุกคนนะ เดี๋ยวขอกำลังใจจากพี่คนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยแล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V สอง ให้ผมอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมไปทุกคน ไปเมืองบาดาลกัน วันนี้ผมจะต้อง รู้ เหตุผลที่น้องต้นไม้ หนีออกมา จากเมืองบาดาลเป็นเพราะอะไร ไม่งั้นมันก็จะค้างคาพี่ ผมไม่รู้ว่า น้องโดนบังคับหรือโดน เขาเรียกว่าอะไรกดดันหรือเปล่าถึงกับต้อง หนีออกมาจากเมืองบาดาลแบบนั้นซึ่งที่ผมไปเจอน้องคือนอนอยู่ในป่าคนเดียวต่างอ่ากลางร่องห้วยทุกคนนะ น้องนอนคนเดียวทั้งคืนทุกคนนะ โอเคทุกคน เดี๋ยว ถ้าใกล้ถึงผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งแล้วก็ จะต้องไปหา คนในเมืองบาดาลให้ได้ ฝนเสียงเหมือน หมา หมาป่าเหรอ ไป ไปโอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะขอนั่งพักก่อน เมื่อยมากพี่เดินมาคนเดียว ไกลด้วย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าคุ้มครองผมอย่าให้เกิดอันตรายนะครับผมสาธุ ผมพกของดีติดตัวมาจากอ่าที่พี่ เอฟ ซี ส่งมาให้พี่นะ อากาศดีมากเลยพี่เช้านี้ ร่มเย็นมากเลย พี่ เสียงนกร้องเพราะมากพี่ ร้องมันในป่าเพราะมากเลยทุกคนนะ พี่ดูดิ รากไม้ตรงนี้ มันใหญ่มากแล้วมันก็ เลื้อยแบบ อ่าในร่องหินอ่ะคือแบบกว้างมากพี่ดูดิ ยาวมากเลยทุกคนนะ นี่คือความลับของธรรมชาติที่ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังไม่เคยเจอนะทุกคนนะ ใช้น้ำหล่อเลี้ยงทุกคนนะหล่อเลี้ยงรากมัน ไปทุกคน เดี๋ยว เราเดินทางกันต่อดีกว่า ไป ทุกคนครับ ผมเดินมา ระยะแล้วตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วแหละ แต่ ทางขึ้นมันชันแล้วก็ลำบากมากพี่ๆแต่พี่ เอฟ ซี หลายคนก็คอมเมนต์มาว่า อย่าพูดคำว่าลำบากคำว่าเหนื่อยคำว่าทำไม่ได้ในป่า แม้ทำให้เราเสียกำลังใจทุกคนนะ ผมขอโทษที่พูดออกไปเพราะว่าบางที ผมก็เผลอพูดโดยไม่ตั้งใจนะ เดินเลาะเข้าไปเรื่อยแล้วจะไปเจอ ทางเข้าประตูเมืองบาดาลนู่นนะ เมืองใต้น้ำ ฮึบ เฮ้ยจ้ะ ผมพยายามเดินหาทางที่มันไวกว่าเดิมนะทุกคนนะ ไวกว่าเส้นทางเดิม โอเค โอเคตอนนี้ผมถึง ทางลงไปเมืองบาดาลทุกคนนะ กล้วยไม้พี่ๆดูดิ มันยังรอดทุกคนมันยังรอดอยู่นะ เสียงน้ำเบามากทุกคนไม่รู้ว่า ตอนนี้ น้ำน้อยแค่ไหนแล้วทุกคนนะ เห็นยายบอกว่าวันนี้ยายอยากไปตามหา แม่นางดวงฤดี ผมเลยไม่ตามไปทุกคนนะ ผมขอมาเองที่ เมืองบาดาลเพื่อจะมาเจรจากับราชาเมืองบาดาลว่าทำไมต้นไม้ ถึงหนีออกมาแบบนั้น ผมอยากรู้เหตุผล มาทุกคน ตอนนี้ผมก็จะถึงที่ที่ผม จะมาทุกคนนะ แต่น้ำเบาลงมากทุกคนเสียงน้ำเบาลงแบบ แทบจะไม่มีเสียงน้ำเลยทุกคนนะ ถึงแล้วทุกคนถึงแล้ว น้ำน้อยลงมากเลยพี่พี่ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปด้านบนนะคนนะวันนี้ ที่ของน้องสอน ที่น้องสอนสร้างไว้ ไม่รู้ว่านั่งอยู่หรือเปล่า <coughs> ราชาเมืองบาดาลครับ วันนี้ผมมาหาพวกท่าน ขอให้พวกท่านรับรู้ ผมอยากจะทราบเหตุผลทำไม น้องต้นไม้ถึงหนีออกไปจากเมืองบาดาล เป็นเพราะอะไรน้องก็ไม่สามารถบอกผมได้ ผมอยากให้ราชาเมืองบาดาลมาพูดความจริง มาบอกกับผม เหตุผลเป็นเพราะอะไร โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะนั่งรอพวกเขาอยู่ตรงนี้นะ น้องสอนขึ้นไปยังไงทุกคนด้านบนอ่ะมันสูงมากเลยต้องต้องจับรากไม้ขึ้นไปแน่เลยพี่ อันดับแรกผมขอจุดไฟไล่ยุงก่อน ไม่รู้ว่าตอนนี้ใหญ่ เจอแม่นางดวงดวงดวงไม่ดียังนะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันตอนนี้ผมก็มาคนเดียว เราแยกกันมาแล้วกันนะ ถ้าเขารับรู้ ว่าผมกำลังรอเขาอยู่ ผมอยากให้เขาขึ้นมาคุยกับผม เจรจากับผมว่าเรื่องทั้งหมดเป็นยังไง ผมจะฟังจากปากน้องต้นไม้ฝ่ายเดียวไม่ได้พี่ เฮ้ย พี่ มีน้ำสะเทือนอยู่ด้านหน้าผมพี่พี่ ตรงนี้เลย นะทุกคนนะ น้ำสะเทือนพี่เจอไหม ซึ่งผมไม่รู้ว่า เกิดจากการ รับรู้ของเขาหรือเปล่าแล้วก็ ส่งสัญญาณให้ผมรู้ว่าเขากำลังขึ้นมาหรือเปล่า แต่มีเสียงกระดิ่งมาทุกคนนะเสียงกระดิ่งมาแล้ว พี่ได้ยินเสียงกระดิ่งไหม ดังมากทุกคน เสียงกระดิ่งดังมาก พี่เสียงกระดิ่งไหมพี่พี่เสียงกระดิ่งชัดมาก ซึ่ง ผมนำของบางอย่างไปให้เจ้า บุญช่วยเก็บไว้นะคนนะของในเมืองบาดาล พี่ยินไหม เสียงกระดิ่งชัดมากทุกคน ผมอยากจะฟังความจริงจากภูเขาด้วยผมไม่อยากฟังจากต้นไม้ฝ่ายเดียว ที่มาเป็นยังไงผมอยากจะรู้ไง พี่ได้ยินไหมเสียงแหลมๆ เสียงแหลมๆ รู้ว่าเขากำลังจะมาหรือเปล่าทุกคน เมื่อสักครู่นี้มีแสงสว่างออกมาจากลูกแก้วลูกนี้ทุกคนนะแสงสว่างมาก หุ้ย คน น้ำ สั่นแรงมากแล้วก็เสียง มีการสั่นของน้ำตรงนี้ทุกคน บุบแบบผุดขึ้นมาแรงมากพี่ดูดิ เนี่ยเห็นปะ เหมือนกับมังส่งสัญญาณให้ผมรู้ว่าเขากำลังมาพี่พี่ พี่เจอแสงสว่างกันไหมเนี่ยนี่คือประตูทางเข้าทุกคนนะ เขาจะมาทางนี้เลยทุกคนนะเป็นแสงสว่างตรงนี้เขาจะมาจะมาตามช่องนี้เลยพี่พี่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมนี่ทุกคนนะปรากฏการณ์ที่ชัดเจนเลยทุกคนนะ นี่เลย เฮ้ย ทุกคนมาแล้วมาแล้วเขาเริ่มมาแล้ว พี่พี่เจอแสงสว่างไหม นี่คือทางเข้าที่ผมเคยเข้าไปกับใหญ่ แล้วก็ต้นไม้ทุกคนนะนี่ ช่องนี้เลยที่ผม ลงไป ทางเมืองบาดาลพี่ เนี่ยมีแสงสว่างออกมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวอีกไม่นานผมเชื่อว่าเขาจะโผล่ออกมาตามตามแสงสว่างนี้เลยพี่เจอไหม นี่ เนี่ย เดี๋ยวผมจะรอเขาตรงนี้ทุกคนนะจะรอเขาจนกว่าจะมา เหลือเชื่อทุกคนนะสาธุสาธุเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะทุกคนนะ ใช้วิจารณญาณการรับชม แต่แสงสว่างเมื่อกี้ชัดมากพี่จะไม่เห็นไหมเนี่ย เป็นช่องแสงแบบว่าเป็นประตูทางเข้าออกเลยอะ มีทั้งเสียงกระดิ่งเสียงทั้งเหมือนเสียงร้องของพญานาคพี่พี่ เสียงดังชัดมากพี่พี่ เสียงที่เรื่อยๆเลยทุกคนนะ ผมเชื่อว่าเขารับรู้ที่ผมมาแล้วคนนะผมเชื่ออย่างนั้น ผมไม่อยากจะฟังฝ่ายใดฝ่ายเดียวทุกคนนะผมต้องฟังจากน้องต้นไม้ด้วยว่าไอ้ยฟังฟังจาก อ่า คนในเมืองบาดาลด้วยว่าที่มาที่ไปที่มาที่ไปเป็นยังไง พี่พี่เจอแสงไหมทุกคนนะมันสว่างขึ้นเรื่อยๆพี่ดูดิ มันสว่างชัดมาก และนี่คือทางที่ผมเข้าไปเลยทุกคนนะ แล้วก็ทางนี้ผมก็สามารถเข้าไปได้แต่ต้องมีลูกแก้วกับกำอ่ากำไลเมืองบาดาลทุกคนถึงจะเข้ามาได้ แต่ผมเคยโดน โดนเขาว่าแล้วก็เขาโกรธที่ผมลงไปโดยไม่ขออนุญาตแอป ทุกคนชัดมาก เสียงกระดิ่งชัดมาก นี่ทุกคนนะ ทางลง แสงจะเป็นอย่างนี้เลยจะเป็นถ้าถ้าผมมีลูกแก้วหรือกำไลเนี่ยถ้าผมมุดน้ำปุ๊บ จะเห็นประตูทางเข้าอย่างนี้เลยจะมุดแล้วเข้าไปได้เลย แต่ผมยังไม่ขอลงไปเพราะผมหนาวมากๆผมรอให้เขาออกมาหาผม ผมรอท่านอยู่นะครับ อดทนรอทุกคนนะผมจะรอ รอจนกว่า คนในเมืองบาดาลจะออกมาหาผม เดี๋ยวผมนั่งรอสักครู่ทุกคนนะ เดี๋ยวผมขอนั่งรอ จนกว่าเขาจะออกมาพี่เพราะว่าผมเชื่อว่าเขารับรู้ที่ผมมาหา จากปรากฏการณ์หลายๆอย่างเสียงน้ำเสียงกระดิ่ง แล้วก็แสงออกตรงประตูทางเข้าออกของเมืองบาดาลทุกคนนะ ตอนนี้ ผมรอมาครึ่งชั่วโมงแล้ว แต่ก็จะรอ ผมต้องหาเหตุผล พี่น้ำสะเทือนแรงมากทุกคน
ของมนุษย์
เฮ้ย ทุกคน พี่พี่พี่เข้ามาแล้วคุณเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว จมขอเปิดกล้องหลังให้ทุกคนนะครับท่าน
เจ้ามีเหตุอะไร
ผม ผมอ่า ผมมีเรื่องสำคัญจะมาคุยกับท่านครับท่าน
เรื่องเจ้าหนูต้นไม้ใช่ไหม
ท่านทราบใช่ไหมครับ
ข้ารู้ดี
ใช่ครับท่านผมอยากจะรู้ว่าทำไม น้องถึงหนีออกมาจากเมืองบาดาลแบบนั้นครับท่าน
ข้าอยากให้มันเป็นคู่ครองลูกสาวข้า
ครับท่าน
แต่ มันไม่พร้อมข้าก็ไม่บังคับมัน
ผมไม่รู้ว่าทำไมน้องถึงตกใจหรือเปล่ากลัวหรือเปล่าถึงหนีออกมา
ใช่ น้องเจ้ามันกลัว มันกลัวที่จะเป็นคู่ครอง มันกลัวต้องรับภาระ
ครับท่าน
แต่ มันควรจะบอกข้าสักนิด ไม่ควรหนีออกมาอย่างนั้น
เรื่องนั้น ใช่ครับท่านเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ผิดมากที่น้องทำแบบนั้นแต่ว่าด้วยความที่น้องเป็นเด็กน้องอาจจะกลัวแล้วก็ตกใจกับเรื่องที่ต้องเจอ แล้วก็ยังไม่พร้อมด้วยเลยตัดสินใจอะไรไม่ถูก ก็เลยหนีออกมาครับท่านน้องบอกน้องบอกผมอย่างนี้น้องกลัว น้องกลัวทำไม่ได้กลัวรับไม่ไหวเพราะว่าภาระในการที่ต้อง สืบทอดเป็นคนดูแลเมืองบาดาลคนต่อไปอ่ะมันไม่ใช่ง่ายๆทุกคน
ข้ารู้ ข้ารู้ดีแก่ใจ ว่ามันกลัว ข้าก็ไม่ว่าอะไรมัน แต่ ข้าอยากให้มัน มาขอขมา ด้วยตัวเอง ที่มันหนีออกมาอย่างนั้น
ถ้าเป็นแบบนี้ผมก็โล่งอกครับท่านผมกลัวจะเป็นเรื่องที่น้องทำอะไรไม่ดีลงไปแล้วก็หนีออกมา แต่ถ้าวันนี้ท่านมาบอกความจริงกับผมผมจะได้หายข้องใจแล้วก็จะได้พาน้องต้นไม้มาขอขมาท่านทุกคนนะ เพราะว่าน้องต้นไม้ทำผิดจริงๆที่หนีออกมา
ผมรับ ไปเชิญท่านคนนี้มา
ให้ผมเข้าไปครับท่าน
มานี่ มาข้า ท่าน งานนี้จะช่วยปกป้องเจ้า จากเรื่องเลวร้าย ถ้าเจ้าเจออะไรไม่ดีหรือ เจ้ากำลังต่อสู้กับสิ่งเลวร้าย ให้นึกถึงที่นี่ ข้าช่วยเจ้า ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังต่อสู้กับอะไรอยู่ ให้ข้า ท่านปู่ พ่อของข้าให้เจ้าไว้ใช่ไหม
ใช่ครับท่าน
นี่แหละ คือสิ่งที่ พ่อของข้าตั้งใจอยากจะให้เจ้าจริงๆ ท่านเห็นว่าเจ้าเหมาะสม มันช่างงดงามยิ่งนัก เก็บไว้ให้ดี มันมีคุณค่ามาก ถ้าเจ้าอยากจะไปเมืองบาดาลหรือพาเจ้าหนูต้นไม้มา บอกข้า ข้าจะขึ้นมารับด้วยตัวเอง
ได้ครับเดี๋ยวผมพาน้องมาขอขมา
พาพวกเจ้า เข้าไปเมืองบาดาลของข้า
เดี๋ยวต้องพาน้องต้นไม้มาขอขมาอีกครั้งนะครับท่าน ผมพาพาพามาให้ไวที่สุด
ได้ ได้
ขอบคุณมากครับท่าน ผมยังไม่อยากเปียกตอนนี้ทุกคนนะยังเช้าอยู่
ท่านบอกความจริงกับผมทุกอย่างแล้วก็ให้ผมเข้าใจไม่อยากให้เข้าใจผิดกันนู่นนะ ท่านจะไปแล้วคนนะท่านไปละ
มันไม่
ท่านจะกลับแล้วใช่ไหมครับท่าน ผมขอกราบลาท่านก่อนนะครับ
ฮะ นำทางเข้าไป
พี่พี่ ท่านไปทุกคนนะท่านกลับไปแล้ว โอเคทุกคนวันนี้เราได้รู้ความจริงที่ชัดเจนแล้วก็ต้องพาน้องมา ไปแล้วทุกคนไปแล้ว เสียงร้องลั่นลั่นถ้ำเลยอะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอ เก็บของเดินทางกลับก่อนแล้วก็วันนี้จะต้องผมจะต้องรีบพาน้องต้นไม้มาขอขมาทุกคนนะ ไป